สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ ข่าวสารคดีการเมืองต่างๆทำให้สังคมมีโอกาสได้เห็นภาพคุกบ่อยครั้งขึ้น เหตุสะเทือนใจจากกรณีผู้ต้องขังสูงอายุรายหนึ่งต้องมาตายในคุกเพราะความเลินเล่อล่าช้าในการส่งตัวไปรักษา ทำให้เสียงสะท้อนเรียกหาสิทธิของคนคุกค่อยๆเริ่มดังขึ้น จากกระแสเรียกร้องของท้องถิ่นอันสืบเนื่องจากเหตุผลด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมให้ย้ายคุกออกนอกเขตกลางเวียงเชียงใหม่ที่มีมาอย่างยาวนาน คุกหญิงจึงต้องย้ายมาแทนที่คุกชาย และตั้งแต่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุกชายต้องย้ายออกไปนอกเมือง ไกลออกไปจากที่ตั้งเดิมถึง สี่สิบจุดแปด กิโลเมตร ทั้งที่แผนดั้งเดิมจริงๆนั้น คุกหญิงต่างหากที่ต้องย้ายออกนอกเมือง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายเช่นนี้ ส่งผลต่อการบริหารจัดการอย่างมาก เขาว่ากันว่าคุกเป็นแดนสนธยา
ไม่จริงนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามเปิดกว้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นว่าเรามีการจัดงานพบญาติผู้ต้องขังนะฮะปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็ญาติผู้ต้องขังเนี่ยก็สามารถที่จะไปเยี่ยมผู้ต้องขังภายในเรือนจำจะเห็นสภาพความเป็นอยู่หรือดูผู้ต้องขังได้ชัดเจน
แม้พื้นที่คุกแม่แตงจะกว้างขวางกว่าคุกชายแห่งเดิมหลายเท่าตัว แต่ด้วยนโยบายดั้งเดิมจึงออกแบบสถาปัตยกรรมอาคารสำหรับรองรับเฉพาะผู้ต้องขังหญิง ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าผู้ต้องขังชายอย่างมาก
ที่นี่สร้างสำหรับผู้ต้องขัง สามพันห้าร้อย คนนะครับแต่ว่าปัจจุบันแม้เราจะมีผู้ต้องขัง สี่พันสี่ร้อย คนเนี่ยก็ยังดีกว่าที่เราอยู่ที่เดิมเดิมเนี่ยสร้างสำหรับผู้ต้องขัง สองพัน คนแต่เราอยู่ทั้งหมด สี่พัน คน
แม้จะมีการบริหารจัดการใหม่โดยแยกแดนผู้ต้องขังประเภทต่างๆแล้ว แต่ปัญหาความแออัดก็ยิ่งกลายเป็นปัญหาหลักประการสำคัญซึ่งส่งผลต่อเนื่องไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมา
ปัญหาของ
ไม่ว่าจะเป็นอัตรากำลังพลผู้คุมต่อจำนวนประชากรผู้ต้องขัง
ต้องต้องทำความเข้าใจ การแพร่ระบาด ของของยาเสพติดนะครับใน
ปัญหาเกี่ยวกับสาธารณูปโภค สิ่งแวดล้อมชุมชน สิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆโดยเฉพาะสิทธิในการรักษาพยาบาล
และท่านก็รองรับเป็นสุดท้าย
ปัญหาไม้เบื่อไม้เมาอย่างยาเสพติด คอร์รัปชัน และอื่นๆอีกมากที่ยังคงเป็นข่าวในหน้าสื่ออยู่เรื่อยมา
จากนโยบายของทางเรือนจำเนี่ยที่จะถ่ายเท ผู้คนเนี่ย ชาวเรือนจำมาสู่อำเภอ เล็กๆที่มีศักยภาพน้อยกว่าเนี่ยนะก็อย่างที่บอกไงต้องชัดเจนว่า หลักการหรือ ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร เนาะคนไข้โรคเรื้อรังที่เขาเคยรับยาประจำ คนไข้เหล่านี้ต้องได้รับการดูแลแล้วก็ให้ยาต่อเนื่อง ตรวจสุขภาพประจำปีเหมือนกับคนไข้ทั่วไป สองคนไข้โรคติดต่อ เนาะซึ่งโอกาสของคนไข้โรคติดต่อที่อยู่ในเรือนจำในหมู่
แดนสนธยา
ในหมู่ของ
ที่อยู่อาศัยของคนคุก
ชุมชนแออัดเนี่ย
คนที่ได้ชื่อว่าอยู่ชายขอบที่สุดของสังคม
โอกาสที่จะแพร่กระจายไปคน เยอะโดยเฉพาะ
มาตรฐานคุณภาพชีวิตของพวกเขาทุกวันนี้เป็นอย่างไร
และ ซึ่งอยู่ในเรือนจำของคนอยู่ในเรือนจำเนี่ย
แรงกดแรงดึงระหว่างการควบคุมลงโทษกับเสียงเรียกร้องสิทธิมนุษยชน
มัน แออัด จะ เกิดการแพร่กระจาย
ทุกวันนี้ เรา อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ ซึ่งจะว่า เป็นความรับผิดชอบของโรงพยาบาลในเขตที่ตั้งของสถานเรือนจำมาตั้งก็ไม่ใช่เนาะ พูดตรงๆ
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่ามันมันเป็น หน้าที่ของทางสถานเรือนจำอีกต่างหากที่ต้องให้ความสำคัญในการจัดองค์ประกอบของแพทย์พยาบาลในการดูแลสถานพยาบาลแต่ละแห่งไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
ครับผม
ดูแลเชิงระบบ สับเสร็จตรงนั้น
ในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเราเราก็ต้องยังขึ้นอยู่ส่วนกลางอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบุคลากรในเรื่องของงบประมาณนะครับ
คือคือเราเราเราสรุปกันแล้วคือเราจะให้เด็กดูละครแต่ละเรื่องเราต้องมาคุยกันนะ ว่าควรให้ดูไหม ทองเนื้อเก้าเนี่ย มันมันให้ชีวิตเนี่ย ให้เขาดูแต่ละชีวิตตัวละครแต่ละตัวอย่างลำยองเนี่ยเป็นตัวแทนนี่ปฏิบัติตัวไม่ดีนะคล้ายๆเขาเลยนะเพราะมันการสอนไปในตัวเลย บาปเวรกรรม มันมี
แล้วละครแบบไหนยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าแบบไหนที่ไม่ให้ดูครับเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ย
ค่าผู้คุมนี่ไม่ต้องดู พี่สเปกนี่ไม่ต้องมาดู <laughs> พี่ไม่ให้ดู พี่กลัว ดูแล้วใจหดหู่ไม่ต้องดูให้ดูแล้วมีความสุขกับมีความคิดที่จะเป็นคนดีจึงให้ดู แต่ข่าวล่าสำนักให้ดูนะ ดูทุกวัน